สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ไทยตอนบนเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเดิมที่อีสานตอนล่างและภาคตะวันออกก่อนอันดับแรก สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศพบกันในช่วงเย็นเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งนะครับในช่วงนี้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ประเทศไทยตอนบนจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับกำลังปานกลางที่จะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งเราจะเห็นได้นะครับว่าเส้นที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบ จะไล่เลียงกันมานะครับที่ติดกับบริเวณประเทศลาวโดยบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ หนึ่งพันสิบสี่ จะนำมาก่อนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เส้นก็จะแตะที่บริเวณประเทศลาวก่อนและในวันที่สอง วันที่สาม เส้นก็จะพาดอยู่ที่บริเวณภาคอีสานทางตอนบนนะครับ รู้สึกว่าเส้นจะลงมาได้ไม่ลึกนะครับเพราะว่าประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศนะครับให้เข้าสู่ฤดูร้อนตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยฤดูร้อนนะครับในบริเวณประเทศไทยอาจจะสิ้นสุดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในช่วงนี้นะครับในช่วงเช้าอาจจะมีอากาศเย็นเข้ามาที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนได้ รวมถึงนะครับบริเวณ ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้บางพื้นที่ด้วยนะครับ ส่วนภาคกลางอุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับโดยอุณหภูมินะครับคาดการณ์ในช่วงเช้าบริเวณภาคเหนืออุณหภูมินะครับต่ำสุดในช่วงเช้าจะเน้นที่นะครับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสได้ ส่วนบริเวณยอดดอยยอดภูอุณหภูมิก็อาจจะต่ำกว่านั้นได้นะครับ ส่วนสูงสุดนะครับในช่วงกลางวันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงเช้าอุณหภูมินะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้ ส่วนภาคกลางนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณในช่วงเช้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคตะวันออกในช่วงเช้าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมินะครับจะอยู่ที่ในช่วงเช้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสได้ ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมินะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก อุณหภูมิในช่วงเช้าประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสได้ ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสได้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนกันนะครับ รวมถึงภาคใต้ โดยเทียบเคียงโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com และ จี เอฟ เอส windy dot com นะครับ เรามาดู อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com กันก่อนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีฝนเข้ามานะครับ ที่บริเวณอีสานตอนล่างด้านตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออกบางพื้นที่ ส่วนในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณประเทศกัมพูชา ภาคตะวันออก รวมถึงอีสานด้านตอนล่างนะครับ ด้านตะวันออก ส่วน สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงอีสานตอนล่างบางพื้นที่นะครับ รวมถึงภาคตะวันออกและภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคเหนือด้านตะวันออก สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคเหนือตอนล่าง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณ ภาคอีสานทั้งหมดเลยนะครับ ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันตก หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วน เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก รวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้บางพื้นที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก และบริเวณภาคอีสานตอนล่างบางพื้นที่ รวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันตกและภาคใต้ตอนบน ส่วน เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ต่อไปนะครับ เราจะไปดูโมเดล จี เอฟ เอส วินดี้ ดอท คอม วันพรุ่งนี้นะครับ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีแค่บางพื้นที่นะครับ ที่บริเวณภาคตะวันออก และอีสานตอนล่าง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางบางพื้นที่ รวมถึงภาคใต้ตอนบน กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันตก ภาคเหนือตอนล่างด้วยนะครับ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตก ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออก อีสานตอนกลางถึงตอนบน และอีสานตอนล่างบางพื้นที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก อีสานตอนล่าง อีสานตอนบน รวมถึงภาคตะวันตกและภาคเหนือตอนล่าง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนบน อีสานตอนล่าง ภาคตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงภาคตะวันตก ต่อไปนะครับ เจาะจงพื้นที่นะครับ ฝนที่ตก โดยในวันพรุ่งนี้นะครับ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราดนะครับ บริเวณนี้ และบริเวณภาคอีสานตอนล่างนะครับ จะเน้นที่บริเวณอุบลราชธานีและศรีสะเกษ เดชอุดมกันทรลักษ์นะครับ บริเวณนี้ ส่วน สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฝนจะเน้นที่บริเวณอุบลราชธานีและศรีสะเกษรวมถึงสุรินทร์บางพื้นที่ ส่วนเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกากลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะเน้นที่บริเวณมุกดาหาร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช สระแก้ว ปากช่อง สระโบสถ์ วงเวียนสระแก้ว พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี คลองตะเกรา คลองหาดสอยดาว แกลง จันทบุรี ขลุงตราดนะครับ บริเวณนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่สองนะครับ กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช พระนครศรีอยุธยานะครับ รวมถึงปากช่อง สระบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว คลองตะเกรา คลองหาดสอยดาวจันทบุรีนะครับ บริเวณนี้ เที่ยงคืนคืนของวันที่สองนะครับ ฝนจะเน้นที่บริเวณอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์ สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ ยโสธร บุรีรัมย์นะครับ รวมถึงชัยภูมิและนครราชสีมา เจ็ดนาฬิกาของวันที่สาม ฝนจะเน้นที่บริเวณอุบลราชธานีศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ปราจีนบุรี นครนายกนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาของวันที่สามกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เน้นปากช่องคอนบุรี ปราจีนบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สระแก้ว ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ชลบุรี คลองตะเกรา คลองหาด สอยดาว พัทยา ระยอง แกลง จันทบุรี ขลุงตราดนะครับ บริเวณนี้ ส่วน สิบห้านาฬิกานะครับ กลุ่มฝนก็จะลดลงแต่ยังมีตก สวนผึ้งราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทองผาภูมิ พระนครศรีอยุธยา นครราชสีมา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ รวมถึงสระแก้วบางพื้นที่ สิบเก้านาฬิกาก็ยังจะมีตกนะครับ แต่กลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นมาที่บริเวณภาคกลาง พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สุพรรณบุรี อ่างทองนะครับ รวมถึงชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์นะครับ บริเวณนี้ พิษณุโลก เลยด้วยนะครับ บางพื้นที่ ยี่สิบสองนาฬิกาก็ยังจะมีตก สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฝนจะมีที่บริเวณ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ รวมถึงบริเวณจังหวัด ตากและกาญจนบุรีบางพื้นที่นะครับ เวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่สี่ต่อวันที่ห้านะครับ กลุ่มฝนจะมีที่บริเวณปัว งาว อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ทองผาภูมิ นครสวรรค์นะครับ บริเวณนี้ และเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ห้านะครับ กลุ่มฝนจะมีที่บริเวณโพชัยมุกดาหาร ขอนแก่นหล่มสักเพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมาบางพื้นที่นะครับ นครสวรรค์อุทัยธานี ตาก กาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงบริเวณภาคใต้ จะมีที่บริเวณตะกั่วป่าภูเก็ต ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ส่วนวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบสองนาฬิกากลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณภูเก็ต นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ กลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนบน เลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงหนองบัวลำพูด้วยนะครับ อุ้มผาง นครสวรรค์ ทองผาภูมิ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่หกนะครับ ต่อไป ยี่สิบถึงยี่สิบสองนาฬิกาจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับ ส่วนวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีฝนนะครับ โดยจะเน้นที่อีสานตอนล่าง อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครราชสีมานะครับ ขอนแก่น รวมถึงชัยภูมิด้วยบางพื้นที่ ก็จะมีตกอยู่ร่ำไป เจ็ดนาฬิกาของวันที่แปดนะครับ กลุ่มฝนเน้นอีสานตอนล่าง อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษบางพื้นที่ อุบลราชธานีบางพื้นที่ ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ปากช่อง สระบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และกลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง สิบหกนาฬิกานะครับ ของวันที่แปด กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยจะเน้นที่บริเวณปราจีนบุรี สระบุรี นครนายกนะครับ บริเวณนี้ ส่วน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ของวันที่แปด กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช นครสวรรค์นะครับ พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ บริเวณนี้รวมถึงจันทบุรีและตราดด้วยบางพื้นที่ บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพูเลยนะครับ บางพื้นที่ ต่อไปวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณ นครนายก สระบุรี ปราจีนบุรี สระแก้วนะครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงทางตอนกลางของประเทศ เพชรบูรณ์ ชัยภูมินะครับ รวมถึงขอนแก่นบางพื้นที่ และเวลาเที่ยงคืนคืนของวันที่ เก้า กลุ่มฝนนะครับ วิเชียรบุรี นครสวรรค์ นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สระบุรี สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ตาก กาญจนบุรี สวนผึ้งราชบุรี เพชรบุรี บางพื้นที่นะครับ ส่วนการคาดการณ์นะครับ โมเดลฝนสะสมในระยะเวลา สิบ วัน ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก รวมถึงอีสานตอนล่างที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ฝนจะเน้น และฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันตกนะครับ ส่วนภาคอื่นๆ ฝนจะยังไม่เน้น ต่อไปโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com นะครับ ส่วนโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com ก็ยังให้ค่าฝนใกล้เคียงกันนะครับกับ จี เอฟ เอส windy dot com โดยฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันตกนะครับ รวมถึงภาคใต้ตอนบน ส่วนโมเดลการคาดการณ์ฝนยังอีกระยะเวลาอีกยาวนาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โมเดลคาดการณ์ในช่วงระยะเวลาแรกๆ โมเดลจะค่อนข้างตรงและแม่นยำ ส่วนโมเดลในระยะเวลาหลังๆ โมเดลอาจจะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในวันนี้นะครับในช่วงเช้าเวลาประมาณ ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนเป็นฉบับที่หนึ่ง ในเรื่องของพายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทยตอนบน โดยจะมีผลกระทบในวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมนะครับ ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยลักษณะจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วย โดยจะเน้นนะครับในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก หนึ่งถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วน สองถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตร เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ จากบริเวณประเทศจีนจะปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับนะครับในช่วงนี้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยไทยตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยในวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม ความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับนะครับมีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในขณะที่ไทยมีอากาศร้อน จะทำให้นะครับ บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วน ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น กับมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ขอให้ระวัง หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฟ้าหลัวกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วน สามถึงสี่ มีนาคม จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน ห้าถึงหก มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน สองถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก วันที่ หนึ่ง และ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วน สองถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หนึ่งถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก หนึ่งถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคม และ ห้าถึงหก มีนาคม มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน สองถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ